บุ้ยครับ ตอนนี้ครับผมนี่สมกับคำร่ำลือเลยจริงๆ นะครับผมนี่ กข 95 หรือว่าดกเจ้าพระยานะครับผม จากแปลงทดลองแฮปปี้การเกษตรแปลงที่ 1 ครับพี่น้องครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ ข้าวกะถอก ข้าวกะออกฮวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ บุ้ย ดกสมคำร่ำลือเลยจริงๆ ครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม จากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับ ที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับ เรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับ แล้วก็ยืนหนึ่งเรื่องของการทำนา ต้องแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับ พาพี่พาน้องมาหม่องนี้ครับผมนี่ โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามของเรานะครับผม ซึ่งแปลงข้าวแปลงนี้นะครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ บ่ทันได้ทำการเปิดโตเลยจักเทื่อนะครับ แต่ว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะทำการเปิดตัวครับผม นั่นก็คือข้าวสายพันธุ์ที่มีชื่อว่า ดกเจ้าพระยาหรือว่า กข 95 ครับพี่น้องครับนี่ ปุ้ย จักสิว่าจังได๋ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ดกสมกับคำร่ำลือเลยจริงๆ นะครับผม นี่ครับผม นี่เนาะ ให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งนะครับ ในพื้นที่ประมาณไร่เศษๆ ครับผม นี่อยู่หม่องนี้เนาะ ซึ่งเป็นแปลงทดลองนะครับ หรือว่าเป็นแปลงสาธิตของแฮปปี้การเกษตรนะครับผม ในแปลงที่ 1 เนาะ พิกัดนี่สำหรับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ท่านใดอยากสิมาเบิ่งเนาะ ก็อยู่ที่บ้านมะค่าครับ ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามเนาะ สามารถสิมาเบิ่งได้นะครับ สำหรับแปลงทดลองของเรานะครับ แฮปปี้การเกษตรเนาะ เอาบัดที่นี่เฮามาเว้าจาให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่รู้จักกับข้าวสายพันธุ์นี้ครับ กข 95 หรือว่าดกเจ้าพระยาเนาะ แต่ว่ามีพี่น้องป้องปายนะครับ หลายๆ ท่านนะครับ ก็พอสิฮู้จักแล้วนะครับ ได้ยินแต่ว่าดกเจ้าพระยา ดกเจ้าพระยานะครับ ก็เลยอยากสิฮู้ว่ามันดกอีหลีบ่ ว่าซั่นว่า เอาบัดที่นี่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ ก็เลยเอาแปลงนะครับมาให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งนะครับ ประกอบการตัดสินใจครับ ในการทำนาปังฤดูกาลต่อไปครับผม ว่าเฮาสิใส่ข้าวสายพันธุ์ใดนะครับ เอาเบื้องต้นมาเบิ่งการถอกการออกฮวงนะครับผมนี่ ของดกเจ้าพระยานะครับ ที่มีลักษณะการออกนี่ครับ ออกใหม่ๆ นี่ครับนี่ บ่ทันได้ก้มเนาะ เอาเบิ่งกอนี่ครับพี่น้องครับนี่ สำหรับกอนี่ต้นเดียวนี่ครับผมนี่ การแตกกอนี่ประมาณเกือบ 20 ต้นเลยทีเดียวนี่ครับผมนี่ เกือบ 20 ต้นเลยทีเดียวนะครับผม นี่ครับ เบิ่งฮวงบัดนี้ อันนี้ฮวงบ่ทันก้มเนาะ นี่ครับผม เอาบาดที่นี่มาเบิ่งนะครับ ส่วนที่ก้มแล้วครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันชัดๆ อีกครั้งหนึ่งครับผมนี่ นี่ครับพี่น้องครับนี่ มาเบิ่งกันชัดๆ ครับผมนี่ อยู่ข้างคันแทนาเนาะ ปาดที่โท มาโพดแท้นะครับผม สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้เนาะ นี่ครับผมนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นครับผม เสมอด้ามดังกันครับพี่น้องครับ นี่แม่นเบิดไปเลยนะครับผม และนอกจากนั้นครับผมนี่ ในแปลงนี่บ่มีหญ้าพอเส้นเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเราบริหารจัดการได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับผม เอาเว้าจาให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันนะครับ สำหรับลักษณะประจำพันธุ์ของข้าวสายพันธุ์นี้ครับ ดกเจ้าพระยานะครับ หรือว่า กข 95 เนาะ เพราะว่าก็มีหลายๆ ท่านนะครับ ที่ยังบ่ทันได้ฮู้จักพอปานใดนะครับเนาะ สำหรับข้าว กข 95 หรือว่าดกเจ้าพระยานะครับผม เป็นข้าวที่มีอายุสั้นนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับผม เนื่องจากว่ามีอายุการเก็บเกี่ยวนะครับ 95 ถึง 100 วันครับพี่น้องครับนี่เนาะ 3 เดือนเศษๆ ครับพี่น้องครับ และนอกจากนั้นความสูงครับพี่น้องครับ ความสูงนี่ประมาณสัก 120 เซนครับ ประมาณเพียงแอวครับพี่น้อง ประมาณเพียงแอวนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ สิ่งที่เป็นลักษณะสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือลักษณะของใบธงครับพี่น้องครับ เห็นบ่เนี่ย ใบธงสังลางอยู่นี่ครับผมพี่น้องครับนี่ เขาบอกว่าถ้าข้าวที่มีลักษณะใบธงใหญ่ยาวนะครับ ในลักษณะแบบนี้เนี่ย มักสิเฮ็ดให้ผลผลิตของข้าวนะครับ มีผลผลิตที่สูงเนาะ ดังนั้นข้าว กข 95 นะครับ จึงเป็นข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่มีลักษณะใบธงเป็นลักษณะแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่ เห็นบ่ สังลางอยู่นี่ครับ นี่ครับผมเนาะ ความสูง 120 เซนนะครับ เว้าจาไปแล้วเนาะ ก็เป็นข้าวที่บ่สูงครับ เมื่อข้าวสิบ่สูงนี่ ผลปรากฏว่าเบิ่งครับพี่น้องครับ บ่ล้มแม้แต่ต้นเดียวเลยครับผม นี่ครับ บ่ล้มเลย นี่ครับ ไม่ล้มเลยแม้แต่ต้นเดียวครับพี่น้องครับ พี่น้อง เดี๋ยวไปทั้งเบิดนี่ครับ ประมาณไร่เศษๆ เนาะ นี่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ อยู่ในระยะนะครับ ของการที่ข้าวก้มแล้วครับ ข้าวก้มแล้วเนาะ บาดที่นี่ หลังจากนี้นะครับ เราก็จะทำการฉีดพ่นนะครับ ปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมนที่มีชื่อว่าตูเร่สตองโกนะครับ เฮ็ดให้ข้าวเมล็ดใส เมล็ดเต่งนะครับผม ให้ได้น้ำหนักดีเนาะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของการป้องกันโรคด้วยครับผม บ่ว่าสิเป็นโรคจากรา จากเชื้อรา จากแบคทีเรียนะครับ จากไวรัสต่างๆ เนาะ